ที่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์แดนบูรพาครับผม
ขอ
ฉายาของเขาครับผม
สยามศูนย์ห้าค่ะ
ทับทิมสยามศูนย์ห้าผมก็มาตามรอยยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ หลงไปหลงมาครับผม ก็ หนทางซอกซอยมันจะอันนี้นิดนึงก็ตาม จี พี เอส มาเนาะ ก็มาถึงก็ สวยงาม สมคำร่ำลือครับผม คันเดียวไม่รู้จะออกยังไงนะครับเนี่ย บริเวณแถวนี้เขาก็คือเป็นเกษตรกรนะครับผมเป็นไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพ
อ่าและส่วนใหญ่
ด เป็นพื้นที่ชายเขาติดดินแดนเพื่อนบ้านเรา
ใช่ เพื่อนบ้านเรา ก็คือ สถานที่ตรงนี้ก็เหมาะกับการขับรถนะครับ ขับรถแล้วก็หามุมถ่ายรูปสวยๆ เห็นเขาบอกว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งไม่รู้เดือนไหนนะครับ มันจะมีช่องเขา
ตรงกับช่วงพระอาทิตย์
ใช่ช่องเขา
แสงแสง
ตรง
แสงมันจะทะลุผา
แถวๆนู้นนะครับแถวๆนู้นมันจะมีช่องเขาแล้วแสงมันจะทะลุช่องเขามา บรรยากาศก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาก็เห็นเขากำลังใช้รถเก็บกำลังเก็บเกี่ยวนะครับผมนากำลังเก็บเกี่ยว ถามว่าแดดร้อนไหมก็ร้อนระดับหนึ่งครับผมแต่ลมแรงเนาะลมแรงเย็นสบายดี นะครับ กว้างเลย นะก็สวยงามครับด้านมุมนู้นก็จะเป็นลาน ที่เราเห็นขาวๆก็เป็นจะเป็นป่าข้าวโพดหมดเลยนะครับผม อ่านี่ เราพามาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเขานิยมมากันข้างหน้านู้นเขากำลังไถครับกำลังไถ น่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วกำลังไถกำลังจะปลูก <laughs> ตรงนี้ไม่รู้ถนนเส้นไหนเป็นลูกรังครับ จริงๆถนนเขาจะมีคอนกรีตเอ้ยไม่ใช่คอนกรีตครับผมเป็นทางเป็นทางลาดยางมารอบเขาเลย ผมก็ขับวนไปวนมาเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ขากลับจะออกทางไหนแต่คงก็ตามน้องสิริไปอีกเหมือนเดิมครับ สำหรับคนที่สนใจจะมาก็ หมุดนะครับหมุดที่เขาปักไว้นะครับผมอ่า โค้งมหัศจรรย์นะครับมันก็จะมาถึงจุดที่ผมอยู่นี่เลยโค้งมหัศจรรย์
ไม้ฝรั่ง
ทางดีๆก็ไม่ไปกันมาทางขี้โคลน
ไม่งั้นไม่ใช่เรา
เส้นในสุดนะครับเส้นในสุดของ
ติดชายเขา
ถนนเส้นนี้ติดชายเขา
จะมีหลายเส้นมากเลย
มันจะมีช่วงหนึ่งนะที่มีดอกเหลืองอ่ะ แต่ตอนเรามานี่มันดอกเหลืองมันไม่มีแล้ว ก็ ตอนนี้ขี้โคลนก็กำลังดีดล้อป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งครับ ทางดีๆไม่วิ่ง ผมก็จะพาทุกคนทัวร์ จริงๆพวก biker ครับผมตาม biker มา นี่นี่ดอกเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลยที่เขาเรียกโค้งมหัศจรรย์นะครับผม ถ้ามาจากหมุดมาตามหมุดก็จะมาตรงนี้เลย แต่คือ เขาจะถ่ายจากมุมนู้นวกมาหาที่ผมเนี่ยแต่อันนี้ผมขับย้อนออกไป เนี่ยครับดอกเหลืองเขาจะอยู่ขวามือเนี่ย เวลาออกดอกเขาจะออกเต็มเลยเหลือง
ทองอุไร
ทองอุไรนะครับ ตรงนี้เลยครับที่เขาเรียกโค้งมหัศจรรย์ นะครับดอกเหลือง จะโรยไปทางนู้นเยอะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขา ถ่ายโดรนกันเขาก็จะวิ่งมาทางทางนู้นนะครับอ่า มอเตอร์ไซค์ เนี่ยครับ โค้งมหัศจรรย์เนี่ยครับป้าย ด้วยวิวผาหินนะครับ และทิวเขา อ่ากกมะม่วงนะที่โอบล้อมด้วยชุมชนทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับ เป็นทิวเขาที่ ทอดยาวมีธรรมชาติที่สวยงามโดยมีต้นสมพงนะฮะ สมพงโค้งกับถนนอ๋อนี่เขาเรียกต้นสมพงนะครับผม สามารถมองเห็นเขาทะลุได้สมกับคำว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนสยามนะครับผมนี่เลยจุดชมวิวมหัศจรรย์นี่เลยครับผมป้าย ชุมชนคุณธรรมโค้งมหัศจรรย์นะครับผม อ่า โค้งเข้าโค้งเสร็จก็เป็นทางตรงยาวเลยครับ ใครสนใจที่จะมานะครับต้องตั้งใจมานะครับไม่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 ใช่ทางผ่าน ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามนะครับ <laughs> ให้ฝ่าหมวกหล่น มุมตรงนี้ผมว่ามันก็สมควรกับเป็นโค้งมหัศจรรย์นะครับ ถามจริงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราอยู่กลางทับอ่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยครับนะครับสังเกตนะครับผมเนี่ยหมุนไป หมุนไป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 เขาล้อมรอบนะครับ เราเหมือนกับอยู่ โอบกอดด้วยเขานะครับผมนี่ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผาหินนะครับสวยงาม ต้องมาลองกันสักครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ยังเป็นสถานที่ที่ต้องมาแวะถ่ายรูปนะครับ ก็คือ <laughs> มาเอาวิว ก็อยากแนะนำหลายๆท่านว่า ถ้ามาก็หาเพื่อนมาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวคนก็จะไม่ค่อยมี ก็จะมีแต่ ชาวไร่ชาวสวนนะครับที่เขาทำงานกันอยู่ อาจจะเหงานะครับและน่ากลัวสำหรับท่านผู้หญิงนะครับที่มาอาจ คันเดียวอย่างเงี้ยแต่มาหลายคนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ อืม
นี่มันเห็นกิ่งนี้สวยมากเลย ใครที่มามุมนี้นะ เราจะเห็นกิ่งนี้โค้งมานะ สวยมาก
ใช่เขาจะยื่นออกมาจากเขา
นี่เห็นไหม
ปื๊ดเนี่ยครับยื่นออกมา ตอนนี้เราก็ผ่านโค้งมหัศจรรย์มาครับก็จะเป็นทางตรง นู่นเลยครับสุดสายตา ส่วนซ้ายมือเราก็จะเป็น วิวเขานะครับ เขาผาหิน เนี่ยถ้าฝนตกแบบมีหมอกน่าจะสวยนะครับ นี่เลย ปายาหลายๆคนอาจจะอยากจะมา เหมือนผมเนี่ย แต่พอดีผม ผมตั้งใจมาครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ทางผ่านอย่างที่บอกนะครับ ตั้งใจมา เพราะว่ามันไม่ไกลจาก ตัวเมืองสระแก้วมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีโอกาสได้มานำเสนอ หลายๆคน ที่ยังไม่รู้ว่าเมืองสระแก้วมีอะไรดี จริงๆมีหลายจุดหลายแห่งนะครับ ผมจะค่อยทยอยทยอยเก็บไปทีละจุดละจุด เหมาทีเดียวหมดไม่ไหว ตอนนี้ แม่บ้านก็กำลังหาทางกลับบ้าน
มันไม่มีสัญญาณนะทุกคน มันมีแค่บางจุด คือ ถ้าเกิดเป็น อันนี้เราใช้ดีแท็ทั้งคู่เนาะ มันก็เลยแบบว่า ถ้ามันหมดแล้วคือมันหมดพร้อมกันเลยสัญญาณ แต่พอเข้ามาแล้วอ่ะ มันจะมีเป็นบางจุด เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครจะใช้ จี พี เอส นะ แต่แต่ไม่รู้ว่าในในค่ายอื่นน่ะจะมีสัญญาณเต็มไหม ก็แนะนำว่าควรเปิดเปิดเส้นทางไว้สักเครื่องหนึ่งเนาะ เพื่อเพื่อป้องกันสัญญาณมันหายเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคนไม่ชินทางหรือว่าไม่อะไรเงี้ยก็ก็ก็ต้องเราเราอะเราก็ต้องใส่อาศัย จี พี เอส นี่นะทุกคนตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมากเห็นไหม
นี่อยากบอกว่า
สวยมากเลย
วิว วิวที่สุดเลย นะครับ
มัน มันเหมือนภาพลวงตามันเหมือนภาพวาดอะไรประมาณอย่างนั้นอะ
ใช่ มัน background นี่ background เป็นภูเขาครับข้างหน้าเป็น ไร่ข้าวโพด มองไปนี่เป็นแบบ สวยงามแล้วข้าวโพดกำลังออกดอก ฤดูเก็บเกี่ยวพอดีครับ
เป็นข้าวโพดส้มอ่ะข้าวโพดอาหารสัตว์อ่ะที่เขาเอาไปทำอาหารสัตว์อ่ะเนาะเขาจะเป็นรถเกี่ยวเนี่ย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 
อืม
เป็นพันธุ์สายพันธุ์เขาเขาจะมีป้ายโฆษณา
อืม คือเขาน่าจะเขาเขาน่าจะมีสหกรณ์ที่จะจะต้องส่ง
เออเขาเป็นแปลงของเขาเขาจะปักไว้ว่าเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์
อืม
ว่าแปลงเนี่ยเขาจะมีรหัสมีเลขของแต่ละแปลงแต่ละแปลง ว่าเลขเท่าไหร่อะไรยังไง
เอาเป็นว่านี่ผม ผมออกจากโค้งมหัศจรรย์มาแล้วผมตรงอย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คือตอนนี้ขากลับ
เส้นทางมันไปมันมันไปไล่แต่ละไร่อ่ะมันเยอะ
อ่าเอาเป็นแนวทางสำหรับคนที่มาแล้วไม่รู้จะกลับทางไหน เหมือนผมเนี่ย ก็คือเนี่ยพยายามวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับ อือหือเปิดกระจกไว้ควันเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของอำเภอคลองหาดนะครับ ทุกคน มันก็จะติดชายแดนนะครับ ติดตะเข็บ เพื่อนบ้าน เอา เพลง ตัดเพลงก่อน สำหรับทริปผจญภัย นี่ก็ คงฝากไว้เท่านี้นะครับ หาทางกลับบ้านก่อน เป็นไงหนู
จ๋า
สวยไหม
สวยค่ะ คือต้องสำหรับ ให้อยากให้เตรียมมานะก็คือเตรียมน้ำเตรียมอาหารการกินมาไว้เพราะที่เนี่ยมันไม่มีมันไม่มีขายเนาะมันมันเออมันเป็นมันเป็นธรรมชาติอะธรรมธรรมชาติเลยมาขับรถชมวิวมาถ่ายรูปมา
ไม่มีร้านค้า <laughs> เออ
มาเสพมาเสพอากาศธรรมชาติ
อืม
ประมาณนี้ ถ้าใครมาเที่ยวก็คือเน้นเน้นมาหาธรรมชาติอย่างที่บอกว่ามันธรรมชาติจริงๆ
ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือมันมีแต่ธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบสวัสดีครับ ดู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 เขาลูกนี้นะขากลับ